รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ บริษัทอาร์ตนายจำกัด
เหมือน
ภูมิใจเสนอ
ครอนทอนไป
K-Farm
เราไม่กลับงาม พระพรหมท่านบันดาลให้ฝน
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการ K-Farm ที่รักและเคารพทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยทุกวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ททบ 5 HD1 วันนี้ K-Farm ขอพาท่านผู้ชมขึ้นเหนือสุดแดนสยามมาที่จังหวัดเชียงราย จังหวัดนี้มีวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงรายทำหน้าที่บ่มเพาะเกษตรกร ผู้ประกอบการภาคการเกษตร รวมไปถึงนักวิชาการเกษตรมากมาย ที่สำคัญวิทยาลัยแห่งนี้ ครั้งหนึ่งเคยรับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระองค์ท่านเสด็จคราวนั้นทรงเป็นองค์ประธานเปิดการประชุมวิชาการระดับชาติ สมาชิกองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เรื่องราวความผูกพันระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับเกษตรกรทั่วไทยเชิญรับชมในช่วงเกษตรกษัตริย์ไทยครับ
วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงรายตั้งอยู่ในชุมชนคริสตจักรบ้านฟาร์มสัมพันธกิจที่ก่อตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2492 โดยการนำของมิชชันนารีชื่อดร.ฟอเรสต์ ที ทาวเย่เป็นชาวอเมริกันที่จบการศึกษาทางด้านเกษตรศาสตร์จากประเทศสหรัฐอเมริกาได้มอบพื้นที่จำนวน 500 ไร่ให้กับทางราชการเพื่อก่อตั้งเป็นโรงเรียนเกษตรกรรมเชียงรายเมื่อปีพ.ศ. 2518 ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นวิทยาลัยเกษตรกรรมเชียงรายและวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงรายมาตามลำดับนับปัจจุบันสถานศึกษาแห่งนี้มีอายุยาวนานถึง 46 ปี ปรัชญาสถานศึกษาสร้างสรรค์สามัคคีมีประสบการณ์งานเป็นเลิศวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงรายมีการจัดการเรียนการสอนในระดับปวช.ภายใต้โครงการปฏิรูปการศึกษาเกษตรเพื่อชีวิตระดับปวส.ทางด้านวิชาชีพทางการเกษตรและระดับปริญญาตรีสาขาเทคโนโลยีการผลิตพืชตลอดจนการจัดการเรียนการสอนบนพื้นที่สูงตามกระแสพระราชดำรัสของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้จัดตั้งศูนย์การเรียนบ้านนาโตตำบลแม่สลองในอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายสอนในระดับปวช ปวส และเป็นศูนย์การฝึกอาชีพให้แก่ชุมชนในพื้นที่สูงความภาคภูมิใจของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงรายที่ได้รับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่เสด็จมาเป็นองค์ประธาน ในการประชุมวิชาการองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครั้งที่ 16 เป็นที่ปลาบปลื้มของชาววิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงรายที่พระองค์ท่านได้เสด็จมาเป็นองค์ประธานในการเปิดประชุมวิชาการในครั้งนั้นและพระองค์ท่านได้ทรงปลูกต้นปีบเพื่อเป็นสัญลักษณ์ให้กับทางวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงรายเป็นที่ปลาบปลื้มหาที่สุดไม่ได้ของชาววิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงรายที่พระองค์ท่านได้เสด็จมาเป็นองค์ประธานในครั้งนั้น
ต้นไม้ทรงปลูกเหมือนกับการปลูกรักให้กับเกษตรกรให้รักในอาชีพนี้และที่สำคัญอาชีพนี้เป็น DNA ของประเทศพักโฆษณาสักครู่ครับ ที่สุดของกาแฟดีกาแฟอร่อยจากทั่วโลกมารวมกันที่นี่ที่ร้านกาแฟสุดชิคเคคอฟฟี่กูรูกาแฟเมืองไทยพบกันวันที่ 11 เดือน 11 สาขาแรกที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคามรสชาติกาแฟของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
Every day is coffee day. Think about coffee, K Coffee.
ผมขออนุญาตกราบเรียน ในฐานะที่เป็นตัวแทนของพี่น้องชาวม่วง 30 เป็นตัวแทนของพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานี ที่ได้รับประโยชน์อย่างยิ่ง จากโครงการพลิกฟื้น อ่างเก็บน้ำหนองช้างใหญ่แห่งนี้ ท่านที่เคารพครับ เมื่อ1 ปี 8 เดือน กับ 2 วันที่ผ่านมาณพื้นที่ตรงนี้ ท่านดร.เฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมท่านอธิบดีกรมชลประทาน ที่ผมได้กราบเรียนชื่อท่านไปเมื่อสักครู่ ได้มาเปิดโครงการ เนรมิตอ่างเก็บน้ำหนองช้างใหญ่แห่งนี้ ให้สร้างคุณูปการให้กับพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานี คำขวัญที่ใช้คำว่าแก้ท่วม แก้แล้ง เป็นแหล่งสร้างเสริมสุขภาพ และที่สำคัญ นับจากนี้ไปพื้นที่แห่งนี้จะเป็นแหล่งสร้างเสริมสุขภาพไม่เฉพาะชาวอุบลราชธานีแต่จะเป็นของคนไทยทั้งประเทศ แบบที่ท่านดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนกรุณาดูด้วยตนเอง รอบอ่างจะมีระยะทางปั่นจักรยานและถนนลาดยางโดยรอบประมาณ 16 กิโลเมตร นั่นแปลว่าเราสามารถใช้พื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่จัดการแข่งขันกีฬา จัดกิจกรรมเพื่อสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งการปั่นจักรยานได้อย่างแน่นอน ถ้าพื้นที่แห่งนี้แล้วเสร็จ นั่นเท่ากับว่าถ้าใครเป็นนักกีฬา ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาทางน้ำ นักกีฬาปั่นจักรยาน นักวิ่ง ถ้าไม่ผ่านสนามหนองช้างใหญ่ แปลว่าคุณยังไม่ใช่นักกีฬามือหนึ่งของประเทศ ที่นี่ในอนาคตต้องเป็นศูนย์รวมกีฬาทั้งทางน้ำและทางบกของพี่น้องชาวอุบลราชธานีครับ พี่น้องม่วง30ครับ บังเอิญ ว่าผม ชื่อผม นามสกุลผม กับท่านเฉลิมชัยคล้องกันพอดี ผมดร.สุภชัย ท่านรัฐมนตรีดร.เฉลิมชัย ผมศรีลาเพิ่นศรีอ่อนครับ ร่วมกันก็เลยเป็นสองพลังที่ให้โครงการนี้สำเร็จขอบพระคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ การจัดการเรียนการสอนของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงรายล้ำสมัยมากที่เห็นด้านหลังผมนั่นคือเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมที่นำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนเกษตรยุคนี้ต้องทันสมัยถ้าทันสมัยจึงจะเป็น Modern College พบกับช่วงเวลาดีๆเชิญรับชมครับ
จุดเริ่มต้นของแนวความคิดของ Modern College นะคะของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงราย เรามองว่าการเกษตรในอดีตที่ผ่านมาของวิทยาลัยอะค่ะเป็นการเกษตรแบบโบราณ ก็คือเป็นการทำการเกษตรแบบดั้งเดิม และประกอบกับเทคโนโลยีต่างๆ ที่จะเข้ามาในสถานศึกษาเนี่ยคือมันน้อยมาก การที่เราจะออกไปสู่ชุมชน ร่วมมือกับสถานประกอบการ มันก็ยังน้อยอยู่ เพราะฉะนั้นในวิทยาลัยของเราอะค่ะก็เลยเกิดจุดเริ่มต้นของแนวความคิดที่จะสร้างเป็น CR Cat Model เพื่อที่จะนำไปสู่ Modern College CR Cat Model ที่เราได้รวมนะคะระดมความคิดกันไว้เนี่ยจุดเด่นของมันก็คือเราจะแยกออกเป็นคำๆที่ชัดเจนนะคะ เช่น C เนี่ยก็คือคำว่า College Excellence College Excellence มันจะเป็นยังไงก็คือ College Excellence นี่คือการบริหารจัดการครูนักเรียน สถานศึกษารวมทั้งทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดเนี่ยให้เกิดผลประโยชน์สูงสุด R ตัวต่อมา CR R ตัวที่ 2 นี่ก็คือ Relationship Relationship เนี่ยก็คือการมีมนุษยสัมพันธ์ การที่เราจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับสถานประกอบการ กับชุมชน กับหน่วยงานต่างๆ เพื่อที่จะช่วยมา support ในการที่จะผลิตนักเรียนนักศึกษาที่มีคุณภาพ แล้วก็ C ตัวต่อมาก็คือ Community เกษตรของเราเนี่ยเป็นวิทยาลัยเกษตร เราจะต้องเป็นวิทยาลัยเกษตรเพื่อชุมชน เราต้องออกให้บริการแก่ชุมชน เพราะฉะนั้น Community สังคมเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ ในการพัฒนาต่างๆ สิ่งสำคัญที่จำเป็นนะคะก็คือจะต้องเป็นชุมชนที่ based on บนพื้นฐานของเขาถึงแม้จะเป็น modern ยังไงก็ตามค่ะ A ตัวต่อมาคือ Action Farm Action Farm เนี่ยงานฟาร์มของวิทยาลัย หลาย ๆ อย่างของเราคือบุคลากรเราลดลง นักเรียนนักศึกษาเราลดลง เพราะฉะนั้นงานฟาร์มของเราเนี่ย drop ไปหลายอย่าง ซึ่งตอนนี้ Action Farm เนี่ยเราต้องช่วยกันพัฒนา จะต้องเอาตรงนี้มาเป็นจุดเด่น ถ้ามีการ Action Farm เกิดขึ้น นั่นก็หมายความว่าเด็กของเราจะเรียนรู้จากการปฏิบัติจริงได้ แล้วเมื่อจบแล้วเขาสามารถที่จะไปประกอบการได้ แล้วก็นำไปสู่ครอบครัวเขาได้ค่ะ และทีตัวสุดท้ายคือเทคโนโลยี ตอนนี้เกษตรต้องมาคู่กับเทคโนโลยี เพราะว่าไทยของเราเนี่ยมันเป็น Thailand 4.0 เป็นเกษตร 4.0 เป็นอะไรไปมากมายแล้ว เพราะฉะนั้นในการจัดการเรียนการสอนแม้กระทั่งการบริหารจัดการเอง เราก็ต้องเอาเทคโนโลยีเหล่านี้มาใช้ค่ะ แล้วก็เทคโนโลยีเหล่านี้ก็นำไปสู่ของการเป็นฟาร์มต้นแบบ ศูนย์การเรียนรู้เพื่อชุมชนคือแปลงนาอัจฉริยะค่ะ ขั้นตอนของการทำฟาร์ม CR Cat Model เนี่ยค่ะ เริ่มต้นเลยเนี่ยคือการทำนาเนี่ยมันเริ่มต้นจริงๆแล้วเริ่มต้นจากการทดสอบดิน การวัดค่า pH ต่างๆ แม้กระทั่งน้ำคือเราต้องรู้ทุกอย่างที่มันเป็นองค์ประกอบ เพราะฉะนั้นเด็กของเราที่มาเรียนรู้ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเด็กหนึ่งกลุ่มที่เราเอามาฝึกโดยตรงนะคะ เป็นกลุ่มที่เราเรียกว่ากลุ่มเกษตรก้าวหน้า กลุ่มนี้ก็จะต้องมาเรียนรู้ตั้งแต่การทดสอบดินว่าดินมีค่า pH ยังไง ดินยังไงที่เหมาะสมกับนา เกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์ข้าว จากนั้นก็จะมีหน่วยงานของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพะเยาอะค่ะ เขาก็จะเข้ามาอธิบายถึงขั้นตอนการคัดเมล็ดพันธุ์ แล้วก็วิธีการเพาะเมล็ด ก็จะมีขั้นตอนการเพาะเมล็ด แล้วก็ในการปลูกเนี่ย จากเมื่อก่อนที่เราใช้วิธีการดำนา ตอนนี้เราก็ใช้เครื่องในการปลูกนะคะ เมื่อปลูกเสร็จแล้วก็จะเป็นขั้นตอนของการดูแลรักษา เด็กก็จะผลัดเปลี่ยนเข้ามาค่ะ ผลัดเปลี่ยนเข้ามาที่จะมาดูว่า เมล็ดข้าวที่มันปนนะคะมีวิธีการคัดแยกยังไง จนถึงท้ายที่สุดแล้วไปจนถึงขั้นตอนการเก็บเกี่ยวค่ะ แล้วก็ทฤษฎีต่างๆ เด็กก็จะเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง เพราะฉะนั้นก็คือเมื่อเขาทำผิดทำถูก เขาก็จะเรียนผิดเรียนถูกเรียนรู้ด้วยตัวเขาเอง แล้วท้ายที่สุดเมื่อเราเติมเต็มทฤษฎีเขาก็จะถึงบางอ้อ แล้วก็สามารถที่จะทำได้จริงค่ะ
ผมอยู่ที่ไร่องุ่นอิงจันทรา ของศิษย์เก่าวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงรายรุ่นที่ 6 ร้อยตรีสุวรรณจันตะอิง เป็นเพชรเกษตรเม็ดงามที่เราภาคภูมิใจ ในเนื้อที่ 5 ไร่จัดเกษตรแบบผสมผสาน มีร้านค้าเป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยว ซึ่งเป็นโมเดลในอนาคตของเกษตรกรทั่วไทย อยากให้ท่านรับชมช่วงเวลาดีๆ กับเพชรเกษตรเม็ดนี้ครับ
สวัสดีค่ะ มู่เพชรเกษตรค่ะ สัปดาห์นี้มู่มาอยู่ที่ไร่องุ่นอิงจันทราค่ะ มาพบกับศิษย์เก่าวิทยาลัยเกษตรเชียงรายรุ่นที่ 6 ค่ะ เดี๋ยวมาพูดคุยกับเพชรเกษตรเม็ดงามเพชรนี้กันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมร้อยตรีสุวรรณจันทอินทร์ศิษย์เก่าเกษตรแม่กกรุ่นที่ 6 หรือวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงราย
อยากให้พี่สุวรรณพูดถึงจุดเริ่มต้นที่มาเรียนวิทยาลัยเกษตรแห่งนี้ค่ะ
จุดเริ่มต้นของผมที่เข้ามาเรียนวิทยาลัยเกษตรนี่นะครับคือพื้นฐานแล้วผมครอบครัวผมเป็นเกษตรกรและทีนี้ผมก็อยากจะเป็นเกษตรกรที่ว่ามีความรู้ความสามารถมากกว่าชาวนาเกษตรกรทั่วไปเนี่ยไปเข้าไปหาความรู้เข้าไปศึกษาที่วิทยาลัยเกษตรกรรมเชียงราย
หลังจากจบที่เรียนวิทยาลัยเกษตรแล้วเนี่ยเริ่มทำไร่องุ่น เลยไหมคะ
ผมจบปุ๊บเนี่ย ผมไม่ได้ทำองุ่นโดยตรงนะครับผมไปรับราชการทหาร เรียบร้อยแล้วก็ ผมก็รับราชการเป็นนายสิบต่อมา จนอายุราชการได้30กว่าปี ผมก็เลยยื่นเรื่อง Early Retire ออกมา
จุดเริ่มต้นที่ได้มาทำไร่องุ่นเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ตอนไหนคะ
ผมเริ่มต้นเมื่อวันที่5เมษายนปี 2557
ตอนนั้นใช้พื้นที่เท่าไหร่คะ
ใช้พื้นที่ประมาณ2งานกว่าครับข้างหน้าเลยครับ
ปัจจุบันนี้มีเนื้อที่เท่าไหร่
ผมมีเนื้อที่อยู่5ไร่5ไร่ในการแบ่งทำไร่องุ่นผมแบ่งตามศาสตร์พระราชาเลยนะฮะคือ30 30 30แล้วก็10 30แรกคือแหล่งน้ำ30ที่2คือแปลงองุ่น30ที่3คือร้านค้าผมทำร้านค้าที่จอดรถแล้วก็อีก
ค่ะ
10% ที่เหลือคือทำบ้านพักอาศัย
เห็นว่าเปิดร้านสเต็กด้วยใช่ไหมคะ
ครับที่เป็นร้านสเต็กซึ่งเรามีองุ่นเป็นวัตถุดิบในการทำสเต็กคือองุ่นของเรานี่ไม่มีขายในท้องตลาดแต่ว่าเราจะขึ้นใช้กับร้านเราหมด From farm to table
พี่สุวรรณคิดว่าจุดเด่นของไร่องุ่นพี่เนี่ยแตกต่างจากไร่องุ่นทั่วไปยังไงคะ
ผมว่าไร่ของผมนี่ปลอดภัยจากสารเคมีนะ
ค่ะ
เพราะว่าผมผ่าน GAP ร้านอาหารผมก็ได้มาตรฐาน Q Restaurant เราค่อนข้างจะเซนซิทีฟเรื่องสารเคมี
แล้วปัจจุบันเนี่ยพบปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างในการทำไร่องุ่น
ปัญหาของผมณเวลานี้เนี่ยมันจะมีก็ช่วงแล้งๆก็คือเราจะขาดเรื่องน้ำผมใช้แนวทางของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับคือผมขุดบ่อไว้4บ่อแต่ละบ่อเนี่ย
พี่มีการจัดการยังไง
ผมจะทำท่อเชื่อมต่อกันหมดทั้ง4บ่อเพราะว่ามันจะทำให้น้ำของเราเนี่ยไม่แล้งและก็ไม่ท่วม
พี่คิดว่าได้นำองค์ความรู้จากวิทยาลัยเกษตรเนี่ยได้มาช่วยเหลือน้องๆชุมชนหรือสังคมยังไงบ้าง
ทุกอย่างเนี่ยที่ผมทำเนี่ยผมมีพื้นฐานจากวิทยาลัยเกษตรโดยมีวุฒิปวชฉบับเดียวตอนผมเป็นทหารเนี่ยผมปลูกองุ่นให้กับค่ายเมงรายมหาราชในการปลูกองุ่นครั้งนั้นทำให้ผมได้มีโอกาสถวายองุ่นให้กับองค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระยศและพระนามของพระองค์ท่านในขณะนั้นคือมันเป็นความภาคภูมิใจที่ผม ไม่มีวันลืมเลยครับ
อยากให้พี่สุวรรณฝากอะไรถึงน้องๆให้ประสบความสำเร็จเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้าง
ผมว่านะณเวลานี้ใครก็ตามที่ได้เรียนเกษตรนะครับผมว่าถือท่านเป็นผู้ที่โชคดีมากเราจะทำยังไงให้ประสบผลสำเร็จเพราะฉะนั้นจะต้องค้นหาตัวเองให้เร็วเราชอบแบบไหนเราถนัดแบบไหนต้องค้นหาตัวเองให้เร็วอย่าให้มันเลยเวลารวยเพราะว่ายิ่งเราค้นหาตัวเองช้าเนี่ยเราก็จะรวยช้าถ้าคุณ active คุณตั้งใจทำงานหาความรู้ตลอดเนี่ยเราก็จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้
ก็ขอบคุณพี่สุวรรณมากที่มาพูดคุยกับมู่ในวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับขอบคุณเช่นกันครับ
แนวโน้มของโลกเป็นเรื่องของเกษตรปลอดภัย อาหารปลอดภัย ทั้งสองตัวที่ผมกราบเรียนท่านมีที่มาจากเกษตรอินทรีย์ กูรูเกษตรวันนี้เป็นกูรูเกษตรอินทรีย์ที่มีความเชี่ยวชาญด้านนี้เป็นพิเศษ วันนี้ K-Farm ภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่จะให้ท่านพบกับคุณจักริดทิพยวงศ์กูรูเกษตรจากจังหวัดเชียงรายเชิญรับชมครับ
ความเชี่ยวชาญของจังหวัดเชียงรายนะครับ โดยพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ของเราเป็นแหล่งต้นน้ำนะครับที่อุดมสมบูรณ์ด้วยแร่ธาตุอาหารเหมาะแก่การทำการเกษตรอินทรีย์เป็นอย่างมากนะครับครับเกษตรอินทรีย์นะครับในบริบทของเกษตรอินทรีย์นั้นก็คือเกษตรที่ปลอดภัยจากสารเคมี โดยเน้นการปลูกนะและวิธีการทำโดยธรรมชาติทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Input Farm ก็คือตั้งแต่ปัจจัยการผลิต เช่นน้ำปุ๋ยนะครับทุกสิ่งอย่างที่เกี่ยวกับระบบนิเวศวิทยาก็จะไม่ยุ่งกับสารเคมีเลย ทีนี้ในส่วนของเกษตรกรที่จะทำการเพาะปลูก เกษตรอินทรีย์นะครับ ต้องรู้ว่าตลาดต้องการอะไรในขณะนั้นพืชที่ปลูกนะครับเหมาะกับฤดูกาลหรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าปลูกพืชนอกฤดูกาลเนี่ยเป็นสิ่งที่ฝืนธรรมชาตินะครับทำให้ผลผลิตเนี่ยไม่ได้ตามมาตรฐานหรือว่าผลผลิตได้ไม่ดีเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นเกษตรกรประการแรกนะครับที่จะทำการปลูกพืชหรือผลิตพืชเนี่ยครับต้องรู้ว่าตลาดต้องการอะไรนะครับ ประการที่ 2 ก็คือหลังจากที่ปลูกพืชแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าปริมาณไม่มากพอเนี่ยต้องรวมกลุ่มกันนะครับเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของ ตลาดด้วยนะครับ สรุปแล้วนะครับเกษตรกรเนี่ยต้องทำมาตรฐานให้กับตัวเองนะครับรวมถึงความเชื่อมั่นผลผลิตที่ออกจากในฟาร์มหรือสวนของเกษตรกรเองนะครับ
K-Farm ฟาร์มทันสมัย สืบสานเกษตรกษัตริย์ไทย ส่งอาหารปลอดภัยไปทั่วโลก อาหารปลอดภัยเป็นหัวใจของเกษตรกรทั่วไทย นั่นคือการทำเกษตรอย่างรับผิดชอบต่อสังคม แนวทางของกูรูเกษตรท่านนี้มีความหมายมาก พักโฆษณาสักครู่ครับ อัลเฟกนวัตกรรมการเลี้ยงโคนมอัจฉริยะ แท็กที่จะช่วยเก็บข้อมูลแจ้งเตือนการเป็นสัตว์ และดูแลสุขภาพโคนมได้อย่างรวดเร็ว แม่นยำลดการสูญเสีย ระบบรีดจะเก็บข้อมูลแสดงน้ำนมแบบเรียลไทม์ถนอมสุขภาพเต้านมทำงานง่าย สะดวกด้วยระบบดึงกลับอัตโนมัติ เพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการงานฟาร์มได้ทุกที่ทุกเวลาอัลเฟกนวัตกรรมแห่งอนาคต
สนับสนุนโดย HIP เครื่องวัดอุณหภูมิ K3 ยอดขายอันดับหนึ่งทั่วประเทศ
การจัดการเรียนการสอนของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงราย ใช้นวัตกรรมมากมายในการบริหารจัดการงานฟาร์ม พื้นที่เกษตรอัจฉริยะเป็นพื้นที่ที่วิทยาลัยแห่งนี้นำ IoT หรือ Internet of Things มาใช้ หัวใจสำคัญคือเกษตรกรต้องเปลี่ยนแปลงวิธีการผลิต จะเปลี่ยนแปลงเกษตรกรต้องเปลี่ยนแปลงในวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีก่อน นี่คือช่วงเวลาดีๆ108 นวัตกรรมที่เราอยากให้ท่านผู้ชมรับชมเนื้อหาสาระดีๆครับ
จุดเริ่มต้นนะครับโครงการนี้นะครับปัญหาก็คือการเพาะปลูกทั่วไปเนี่ยครับไม่สามารถที่จะควบคุมนะครับสภาพอากาศ และก็การให้น้ำเนี่ยได้นะครับต้องใช้คนเนี่ยเป็นแรงงานหลักเลยนะครับเรากับแคทก็เลยร่วมมือกันนะครับหาทางออกก็คือประหยัดเวลาประหยัดทรัพยากรนะครับโดยใช้อุปกรณ์ IoT นะครับและเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับเข้ามาช่วยในการเพาะปลูกนะครับเพื่อให้ได้ผลผลิตที่สูงขึ้นฟาร์มเพาะพันธุ์ดีคืออะไรนะครับฟาร์มเพาะพันธุ์ดีนะครับเป็นฟาร์มอัจฉริยะนะครับ โดยมีระบบ IoT เนี่ยมาควบคุมนะครับแทนคนนะครับเพื่อลดปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับและระยะเวลาเนี่ยในการเพาะปลูกเนี่ยลดน้อยลงครับร่วมกับการศึกษานะครับที่ดีขึ้นนะครับเพื่อให้เด็กเนี่ยมีการพัฒนาและรู้จากกระบวนการของ IoT ต่างๆครับผมจุดเด่นหลักๆนะครับตัวฟาร์มเนี่ยจะใช้ในส่วนของพื้นที่ใช้สอยเนี่ยขนาดย่อม ไม่ใช้พื้นที่มากนอกจากพื้นที่ที่ไม่มากแล้วเนี่ยระบบของฟาร์มเพาะพันธุ์ดีเนี่ย เขาจะควบคุมในส่วนของอุณหภูมิระบบการให้น้ำที่ประหยัดลงนะครับความชื้นสัมผัสนะครับที่สามารถควบคุมได้ที่เป็นปัจจัยหลักในการเพาะปลูกนะครับของแต่ละพื้นที่เลยนะครับและฟาร์มขนาดย่อมตรงนี้สามารถที่จะไปขยายต่อในขนาดที่ฟาร์มให้ใหญ่ขึ้นตามความเข้าใจของแต่ละบุคคลที่เข้ามา ศึกษานะครับผมขั้นตอนหลักๆนะครับฟาร์มตรงนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าพืชที่จะปลูกเนี่ยแต่ละอย่างเขาเพาะปลูกอย่างไรนะครับแล้วเอาข้อมูลตรงนี้มาปรับใช้เพราะตรงฟาร์มเนี่ยสามารถกำหนดการให้น้ำกำหนดอุณหภูมินะครับกำหนดความชื้นตามที่พืชต้องการได้เลยโดยใช้กล่องควบคุมในการควบคุมน้ำอุณหภูมิและความชื้นครับในส่วนของการสอนครับเด็กนะครับจะได้เรียนรู้จากตัวคิดไบต์เรียงระบบการทำงานให้ถูกต้องก่อนแล้วนำมาปรับใช้แต่ละพืชแต่ละแบบให้ถูกต้องนะครับโดยเด็กนะครับจะใช้คอมพิวเตอร์นะครับในการเขียนโปรแกรมนะครับให้ถูกต้องก่อนนะครับลงในบอร์ดคิดไบต์นะครับแล้วทำการทดลองนะครับตามขั้นตอนนะครับในการเพาะปลูกในห้องเรียนก่อนนะครับแล้วนำมาปรับใช้จริงกับฟาร์มเพาะพันธุ์ดีครับในส่วนของการดูแลนักเรียนนะครับจะมีโครงการอยู่แล้วนะครับเอามาปรับใช้ในฟาร์มเพาะพันธุ์ดีเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับตัวเด็กนะครับก็จะมีการดูแลฟาร์มและปรับใช้เองนะครับในแต่ละพืชที่เด็กเนี่ยจะทำการเพาะปลูกนะครับเป็นโครงการหารายได้ของเด็กครับแล้วส่วนเกษตรกรนะครับก็สามารถเนี่ยเข้ามาศึกษาเรียนรู้นะครับร่วมกับนักเรียนได้ครับที่มีความต้องการในการเพาะปลูกฟาร์มเพาะพันธุ์ดีครับผม
นี่คือสาระดีๆ จาก K-Farm ที่เรานำมาฝากท่านผู้ชมทุกวันศุกร์บ่าย 2 โมงถึงบ่าย 2 โมงครึ่งโดยประมาณ ขอบพระคุณท่านผู้ร่วมรายการทุกท่าน ขอบพระคุณวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงราย รวมถึงผู้สนับสนุนรายการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้ชมที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการของเรา หากท่านผู้ชมสนใจเนื้อหาสาระช่วงใด อยากเป็นผู้ประกอบการรายใหม่ของการเกษตร K-Farm ยินดีเป็นเพื่อนคู่คิดเกษตรกรทั่วไทย ท่านยังสามารถรับชมซ้ำได้ผ่านช่อง YouTube K-Farm TV วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ศุกร์หน้าบ่าย 2 โมงถึงบ่าย 2 โมงครึ่งโดยประมาณที่ททบ 5 แห่งนี้ วันนี้สวัสดีครับ K-Farm ขอขอบคุณลวดเชื่อมยาวาต้า HIP Global จำกัด ปุ๋ยอินทรีย์ทับทิมทอง ผลิตโดยปุ๋ยอินทรีย์แม่โจ้การเกษตร โทรศัพท์ 0819665572 เอเชียทิกสุขภัณฑ์เพื่อความสุขสำหรับคุณ โทร 02-053-4588 ID Line 065-621-8686 อัลเฟกนวัตกรรมเพื่อการเลี้ยงโคเนื้อและโคนม โทร 083-089-1818 BK Acne คู่หูสู้สิว BK เป็นผู้นำนวัตกรรมเพื่อสร้างความมั่นใจอย่างไร้ขีดจำกัดสำหรับคนเป็นสิวผิวแพ้ง่ายให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น BK Acne วางจำหน่ายที่ 7-Eleven และร้านค้าทั่วไป ท่านสามารถติดตามเราผ่านช่องทางเพจดร.สุประชัยศรีล่าได้ทุกช่วงเวลา วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาเดียวกันนี้ สวัสดีครับ
พันไม้ชื่นยืนยง
สนับสนุนโดย HIP เครื่องวัดอุณหภูมิ K3 ยอดขายอันดับหนึ่งทั่วประเทศ